ขนาดอลิสกับอีได้ไม่มานะเนี่ย ทุกคน ดูคนโก้นะเขาแกล้งกันอย่างนี้ตลอดทุกคนเขาแกล้งกันเล่นกัน หยอกกัน อะไรก็ไม่รู้ แล้วแบบอลิสกับเส้นด้ายก็จะมานะจ๊ะแต่ใดๆเมื่อไปขอลองคนโก้เขาก็แบบ อีได้ไม่มาทันที แต่ขนาดบอกอลิสไม่มา ขนาดบอกอลิสไม่มา จริตมาเต็มจ้า คือแบบขนาด ไม่อยากให้มานะ หลังๆไปโอดิโอเขาก็ไม่กล้า เรียกอลิสละกลัวอีได้มา เขาน่ารักมากทุกคน ไม่รู้จะพูดยังไง ก็ไม่ต้องพูดบุ๋ม ว่าตัวเองแล้วหนึ่งจริงๆทุกคน ดูความน่ารักของเขาอะ
ไอ้ผีตัวนี้มันไม่กลัวหมอผีว่ะโยน ไอ้ผีตัวนี้มันแก่งกล้านัก มันไม่กลัวข้าวสารเสกของข้า โยนปุ๊บ เอาไอ้เต้นแม่ ถือเจ้าเรื่อง ไม่รู้จักเวลา เขาจะถอดเสื้ออยู่ก็ยังเล่น เฮ้ย ไอ้ตัวนี้ก็เล่นไม่เป็นเวลาไอ้ตัวนี้มันก็ดื้อนัก
One, two, three, go.
จบซะเพลงกูนะ เนาะ
โอ้มือ
เพลงใหม่เลย เพลงนี้ขอร้องว่าจบประเทศดอกคอนเสิร์ตไทยกระได
ขันบ่ห้องเพลงมื้อนี้ มื้อหน้าก็บ่ได้ห้องเพลงคือเก่า
พ่อ เป็นยังคือจากกันไปแบบบ่ลำบ่ล่าแต่พ่อ
มันบ่มีหยังมาการันตีดอก คันมื้อนี้นุกปายสิขึ้น 3 ทุ่มครึ่ง มันก็ขึ้น 4 ทุ่มคือเก่า ผู้ทั้งหลังเวทีก็นั่งท่าไป มันก็เป็นตามเวลา ตามอายุไขของทวีปยุโรป FC แฟนคลับ เขาก็เฮ็ดหยังไม่ได้ดอก เขาก็ต้องนั่งถ่าเฮาคือเก่า เฮาขึ้นเวทีขึ้นมา หน้าก็หยือตาก็ยืดเบิดแล้ว
เจ้ายังมาบอกสิพ่อเจ้ายังมาเอา FC มาเป็นแนวขวางกัน เจ้าคือบ่ทาคอย เจ้าตายก้อนข่อยได้จังไหนพ่อ
คันว่าตายมื้อนี้ก็ยังไม่ทันอยากตายคือเก่า มันบ่มีหยังมาการันตีได้ดอก ว่าชีวิตของคนเฮามันสิไปได้ไกลส่ำใด
มึง acting นะมึง acting คอยนะ
มีความสุขลูก มีความสุข จงมีความสุข มีความสุข มันโตเป็นหยังล่ะเฮ้ย
ไอ้เขา acting
acting
เขาเพิ่ง acting
จงมีความสุขลูก มีความสุข มีความสุขกับปัจจุบัน
ครับ
เอียลีดอย่าส่งให้คุณเล่นอย่าส่งให้คุณเล่น
แล้วมึงเรียกกูทำไม
อย่าส่งให้เล่น ขอโทษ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 
มึงไม่แน่จริงเลยว่ะ มึงเรียกว่าอะไรนะเมื่อกี้
นุกธนดล
นี่ ตั้งแต่ไปออกรายการนั้นมา ก็ไม่กล้าจะเรียกอลิสอีกต่อไป
ใครไม่รู้จัก
อะไรนะ อีได้มันไม่มา วันนี้อีได้กับอีลิสไปเที่ยวผับ
ไม่ ใช่มันไปเที่ยวผับแถวไหนนะ
ฮะ
มันไปเที่ยวผับแถวไหนนะ
ทองหล่อ
อ๋อทองหล่อเป็นไงบ้าง
แพง อีได้กับอีลิสมันไปเที่ยวผับ มันไปหาแต้ผู้ชาย ผู้ชายคนไหนใหญ่ๆยาวๆอีได้อีลิสมันชอบ
ตอนนี้
ทองหล่อแพง
เอ้าแล้วที่ไหนถูก
ก็ไม่มีหรอกแพงทุกที่
เอา
จากที่ search เคย search ดูในเน็ตนะ
อ่ะ
เออมันแพง search ดู
มัน แล้วที่ทองหล่อ กับที่เกาะลอยล่ะ
ก่อร้อยก็จะไปกินด้วยน้ำผู้แล้วบางทีนั่น เอ้า
เอ้า
กูลืมไปแล้ว เรามาร้องเพลงเอาร้องเพลงเลย
ชูบ้านชูชี่ อะไรเนี่ยเราสมัครแดนเซอร์หน้าเวทีจับมือกับเพื่อนสง